อุ้ย ยางใหญ่ พี่ดอกหนึ่ง ดอกจังซี่บ่เห็นบ่แนมแหม ไปเห็นมาเห็นดอกนี้บัดนี้ ที่จอดรถเห็นดอกนี้ อู้พี่สองดอกทุกคน สองดอกใหญ่ๆสวยๆ สองดอก อุ้ยแฝดอ้วนผอม ใหญ่ๆสวยๆ เอาเลิศ เอาเลิศเห็นดอกนี้วังเมื่อกี้ เห็นดอกเดียวเลยน้อยๆเนี่ย กระรัดกระไรกระรัดกระไรเห็นไหม แต่ว่าส้มใหญ่แล้วนี่ไหม โปดพ่อบังดูมูเจ้าเบิง ห้าวบ้านเนี่ย เทียบกับมีดข่อยเบิงเลยคน ความอวบของขา บู๊เบิ่งขาเบิ่งดอกโหดโพรบักโมบักแตง สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้ะ มาเข้าป่ากันเข้าป่ามาเก็บเห็ดข้างถนนค่ะ นี่ก็จอดมาหลายพักแล้วแหละ ยังบ่พอเห็ด ไปเก็บเห็ดมอเรนเราจ้ะ เห็ดจะดีเอา วัวน้อยมาสวัสดีหน่อยแล้วลูก โอ้มานี่มา โอ้ครับมานี่มา ทักทายสวัสดีครับผม พาลูกชายมาแลนเหล่นในป่าจ้ะปะ จุดเมื่อกี้เป็นกองต้นสนนะคะที่จอดก้อนหนานี่ แต่ว่ากับว่าพ่อยังค่ะ กองเศษไม้สนเก่านะอุ้ย นี่นี่ขับรถผ่านมา อุ้ย ทุกคน อุ้ยดูเต็ก เห็นไหม พุ่นดอกหนึ่งเห็นดอกน้อยๆตะเมาะนะคะก็เลยจอด อุ้ย ยางใหญ่ ยางใหญ่ยางใหญ่ ใหญ่แล้วนะเห็ดเท่า ดูพี่ พี่ดอกหนึ่ง ดอกจังซี่บ่เห็นบ่แนมแหม ไปเห็นมาเห็นดอกนี้แบบนี้ ที่จอดรถเห็นดอกนี้ อู้มีสองดอกทุกคน สองดอกใหญ่ๆสวยๆสองดอก อุ้ยแฝดอ้วนผอม ใหญ่ๆสวยๆ เอาเลิศ เอาเลิศเห็นดอกนี้วังเมื่อกี้ เห็นดอกเดียวเลยน้อยๆเนี่ย กระรัด กระรัดกระไรกระรัดกระไรเห็นไหม นี่มีดถอยใหม่ครับ กระรัดกระไรกระรัดกระไรดอนแรกก็โพดโพเลยครับ พุ่นดอกหนึ่งทุกคนทางใน อยู่ดอกจังไดสองดอก โอ้ย อุ้ย น้อยที่ไหน นี่ดอกหนึ่งทุกคน ดำๆเนี่ย นี่นี่นี่ ดอกหนึ่งแม่งกินกันเกือบเมิดพี่พุ่นดอกหนึ่ง เพียดอกหนึ่ง นี่โดนกินไปแหว่ง โอ้ยนนดอกหนึ่งสองดอก ดอกยังไงเพีย เพียเพีย ไม่เอา นี่ดอกเขานึกว่ามันดอกเห็ดบ่แมน ดอกเดียวนี่ มันดอกหนึ่ง แบ่งกันกินครับกับผัก เนี่ยเกือบแห้งไปแล้ว อันนี้ก็แห้งกันว่ะ แห้งขาเขาแล้ว อู้พี่เดี๋ยวดอกนึงดู น่าจะเสียชีวิตไปแล้ว ดอกบักใหญ่เลย เป็นยังไงแห้งขาเขาแล้วนี่ ไปตากไปตากไปตาก โอ้ เฮีย ซุ่มหัวก็ขึ้นกับตุ้มุติมีเอ็นบ่แต่ว่าซุ่มใหญ่แล้วนี่ไหมโพดโพบังดูมูเจ้าเบิง ห้าวบ้านเนี่ย เทียบกับมีดข่อยเบิงนะคน ความอวบของขา บู๊เบิ่งขาเบิ่งดอกโพดโพรบักโมบักแตง ใหญ่บ่บรรยะบรรยัง ใหญ่มาก ก็จอดมาหลายจุดแล้วค่ะ แต่พออยู่จุดเดียวนั่นแหละ อันนี้ก็เห็นไหมกองเศษไม้สนข้างทาง อืมก็มี เอฟ ซี ถามอยู่นะจ๊ะ ว่าในป่าเปลี่ยวๆอย่างงี้คนเดียวกลัวไหม ก็มีลีโอมาเป็นเพื่อนนะจ๊ะ แล้วก็ตอนกลางเว้นกับบรรยากาศประมาณนี้ค่ะ บรรยากาศสวยนะ นี่ก็เป็นกอง อาเศษ ไอ้กอง กองเศษไม้สนเก่านะจ๊ะ เห็นไหม ก็โล่งๆก็ไม่ค่อยน่ากลัวนะทุกคน แต่ก็มีลีโอเป็นโมครับ เห็นแล้ว ไหนล่ะ มีหัวดำๆอยู่นี่ หัวดำๆอยู่นี่ทุกคนเห็นไหม สวงดอก สวงดอกแฝดงามๆโอ้ย สวยสดและงดงามไหม สวยจน นางรับล่มถาครับ นางลบรับล่มโซ่ยถาแม่ขวัญ โอ้ รูปหล่อ โอ้ครับ เก่งตังเลย แดดแยงตาแม่ จะคว่ำเป็นยังครับ นอนถาอยู่ในโฮม ตากแดดทำไมให้เสียเวลาละแม่ นี่ก็จุดใหม่ครับ ว่าโล่งโจ้งคือว่าหันนะ อู้ นี่กับกองเศษไม่สนเก่านะ หลานชายไม่เจ้า อากาศดีดีมือนี้แต่ว่าล่มนะ อุ้ยพี่เห็ดห่อ พี่เห็ดห่อนี่ดอกนึงเห็นไหม นี่ดอกนึงเลยอยู่ในร่ม สวยๆขาวๆเลย นั่นดอกนึง แถวนี้ดอกเล็กดอกน้อยนะ ดอกเล็กดอกน้อยสีน้ำตาลน่ารักเชียวค่ะ เอาหักคอเหรอ แถวนี้ก็อีกจุดหนึ่งนะจ๊ะ เป็นสามแยกที่หวงเคยพามานะ มีจอดรถกวนตีนให้เราครับ ข้างทางเลยนะคะ เห็ดสมองก็มี เห็ดมอเลนเราก็โอ้หนึ่งดอกสองดอกสามดอกเลยเห็ดสมองสองดอก บ่เก็บนะเห็ดสมองมือนี่นะ เห็ดสมองดอกเปิ้ลเริ่มเลยนะดอกใหญ่เติบนะคุณดอกหนึ่งดอกน้อยๆเห็ดสมองวัวเฮาก็ไป อ่านเขาเอาไปต้มสองน้ำนะต้มน้ำเยอะๆนะต้มน้ำทิ้งประมาณสองน้ำ มาห้าถึงสิบนาทีเดี๋ยวฝรั่งฝรั่งมื้อนั้นบอก แล้วเขาก็ไปค่อยเอาไปเฮ็ดกินนะแต่ว่าต้มน้ำทิ้งสองน้ำเรายังบ่รับประกันว่าพิษมันสิหมดนะก็เลยบ่กินกัน ก็เลยแถวนี้ก็เลยบ่เป็นที่นิยมนะบาง แต่ว่าทางฟินแลนด์ทางอื่นเขาก็กินนะฝรั่งที่พ่อมื้อนั้นเพิ่นก็กินนะเพิ่นว่าเพิ่นเอาไปต้มสองน้ำเทน้ำถิ่มนะ อ่าเห็ดแล้วก็น้ำเยอะๆหน่อยนะเพื่อละลายพิษนะ ที่ใหม่ครับ ลีโอถ่าทั้งรถครับ ไปไหนคะ เริ่มครึ้มเริ่มล่มแห้งนะทุกคน ทั้งหมดทั้งสิ้น หนึ่งดอกหรือเปล่า ดี เลิศอยู่ นี่อีกดอก นี่อีกดอก โอ้ อยู่อยู่ข่อยนะทุกคน อยู่ลาดทาง มื้อนี้ก็ได้ประมาณซ้ำนี่ก่อนแล้วกันนะคะ เลิศอยู่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน